สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแก้วค่ะ
หนึ่งค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการ Wonderful Life ค่ะ
Wonderful Life ค่ะ วันนี้สดใสหน่อยนะคะ ทั้งสีส้มสีเขียว
ขอนิดนึงนะคะ ดูละครแล้วแบบเห็นเขาใส่อย่างนี้อยากใส่บ้าง
อ๋อ ละครฮิตช่วงนี้นะคะ
<laughs>
เลิศมากค่ะ เกิดมาก นะคะ
นิดนึงนิดนึงเหมือนละครเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่ตัวอิจฉาเขาใส่กันอะ
โอเค วันนี้ยอมสักวันหนึ่ง <laughs> ค่ะ
<laughs>
รายการ Wonderful Life ของเราก็ยังเป็นเรื่องราวของไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจนะคะ รวมทั้งเรื่องราวของความงาม สุขภาพการท่องเที่ยว และเรายังมีหลากหลายสาระบันเทิงดีๆนะคะ
ค่ะ
เติมเต็มชีวิตให้สดใสในรูปแบบของ Wonderful Life เช่นเคยค่ะ
Wonderful Life ค่ะ ค่ะ แล้วก็รายการของเรานะคะก็ยังแบ่งเป็น 3 เบรกเหมือนเดิมนะคะ เบรกแรกนั้นนะคะก็เป็นช่วง Happy Family ค่ะ ก็จะนำเสนอเรื่องราว ความรักความอบอุ่นของครอบครัวศิลปินดารานักแสดงนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นใครนั้นก็ติดตามกันในช่วง Happy Family ค่ะ
ค่ะ พลาดไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ในช่วง One Day with KK นะคะ ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นเรื่องราวของสาวสวยเซ็กซี่
สาวมันสาวซ่า
<laughs> กุ๊กกิ๊กหรือน้อง KK นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของการใช้ชีวิตของเธอในรูปแบบที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ
ใช่ วันนี้จะพาไปไหนนั้นก็ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ ในช่วง One Day with KK ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับเบรกที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นช่วง Health and Beauty Tip นะคะ วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวความงาม เรื่องดูแลสุขภาพมาเสนอ วันนี้แขกรับเชิญเราจะเป็นใครนั้นก็ติดตามกันในช่วงที่ 3 นะคะ
มีเรื่องราวให้สนุกสนานแล้วก็น่าติดตามทุกช่วงเบรกของเราเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้อากาศก็อย่างว่าแก้วก็ไม่สบายมาหลายวันนะคะ เพราะว่า
มีแต่คนบ่น
ทั้งฝนตก
มีแต่คนบ่นว่าไม่สบาย
แล้วก็ ใช่แล้วก็ตอนกลางวันก็ร้อนมากจริงๆ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วนี่หนึ่งก็ไปออกงานอีเวนต์มาเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วฝนตกอะค่ะ
อ๋อ เป็นไงบ้างคะงาน
ก็รูปที่ลงใน Facebook อะค่ะ
อ๋อใช่ใช่เห็นเหมือนกัน
ก็จะเป็นงานอีซูซุอะค่ะอีซูซุเป็นคอนเซปต์
ธีม
Color your cool life
อ๋อคล้ายๆรายการเราเลย
Color you ใช่ เหมือนกับว่าอีซูซุเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเขาจะบอกว่าแบรนด์เขาน่าจะเป็นแนวบ้านๆแบบขนพวกวัวควายผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาต้องการที่จะมาเปลี่ยนคอนเซปต์ให้มันเป็น
ผักผลไม้
cool ให้มัน wonderful ให้มันดูดีขึ้นก็คือแบบมาเติมแต่งมา
<laughs> อ๋อ
paint รถมาอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็
อืมน่าสนใจ
แต่หนึ่งไม่ได้เป็นคนคิดคอนเซปต์ทาง organize เขาเป็นคนคิดแต่หนึ่งไปโชว์
อ๋อ อ๋อโอเคมีโชว์อะไรมั่งคะ
ก็จะเป็นโชว์ free running ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เดี๋ยวมีภาพมาให้ดูด้วยนะคะ ไปดูกันแบบว่าโชว์กันมันมากตีลังกาผาดโผนแล้วก็นักแสดงที่มาโชว์เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
อ่าคุ้นๆนะหลายๆคนดูคุ้นๆค่ะ
ใช่ คือแบบว่าผ่านงานละครภาพยนตร์กันทั้งนั้นเลย แล้วส่วนน้องผู้หญิง ถ้าดูรูปน้องผู้หญิงนะคะ
เก่งมาก
เขา เล่นคู่กับจีจ้าในเรื่องต้มยำกุ้ง2ด้วยค่ะ แต่ว่าเล่นเป็นอะไรนั้นติดตามกันนะคะในภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้ง
อืมเป็นโชว์ที่น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจมากแต่เสียดายฝนตกวันนั้นตีลังกามากันแบบโอ้โหลื่นกันแทบหัวฟาดพื้น
<laughs> ลุ้น
แล้วเดี๋ยวถ้าหนึ่งมีโอกาสเดี๋ยวจะเอาวิดีโอมาให้ดูนะคะเป็นงานของอีซูซุมันมากเลยทีเดียว
อือหือ โอเคค่ะ น่าสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะแล้วอย่างโชว์ดีๆแบบนี้เนี่ยติดต่อได้ยังไงอะคะ
ค่ะ ขอโฆษณานิดนึงนะ ก็คือเข้าไปที่ www นะคะ d2r dare to run com เป็นเว็บไซต์ของหนึ่งเองสำหรับใครที่ชอบงาน
อ๋อ
Extreme ผาดโผน stunt show ติดต่อได้ที่หนึ่งนะคะ
โอเคค่ะอย่าลืมใช้บริการนะคะเป็นโชว์ดีๆแบบ free running สไตล์ของวัย
มีทั้ง free running มีทั้ง dance combat b-boy
รุ่นสมัยใหม่ อือหือ
สู้ stunt เตะต่อยเยอะแยะเลย โอเคค่ะ เราคิดว่าเราน่าจะเข้าในช่วงของ Happy Family ดีกว่าแต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวให้คุณดาวไปเฉลยกันเลยนะคะ
Happy Family กันค่ะ
ในช่วง Happy Family ค่ะ
Happy Family ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ในช่วงของ Happy Family วันนี้มาอยู่หน้ายิมเลย จะมาเพาะกล้ามค่ะ อยากจะเป็นนักกล้ามบ้าง <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ วันนี้จะมาพบกับพี่โอ พี่เจี๊ยบคู่รักนักกล้ามนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการมีกล้ามที่สวย การดูแลกันซึ่งกันและกันทำให้มี ชีวิตที่ perfect แบบพี่โอพี่เจี๊ยบ อยากรู้ว่าเป็นยังไงตามดาวมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่โอพี่เจี๊ยบรู้จักกันได้ยังไงคะพบรักกันได้ยังไงเอ่ย
พบรักเลยครับเพราะผมเองก็เป็นผู้ดูแลยิม
ค่ะ
ที่ศูนย์ ฝึกเพาะกายของศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นครับ แล้วตอนนั้นผมเป็นคนดูแล แล้วก็คุณเจี๊ยบเนี่ยก็ได้รับคำสั่ง จากผู้ใหญ่ให้มาฝึกซ้อม เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อที่จะไปให้มีความแข็งแรงสำหรับกีฬา sports แอโรบิกที่คุณเจี๊ยบ ฝึกซ้อมในตอนนู้นนะครับผม
คือตอนนั้นก็พบกันแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเทรนเนอร์ให้พี่เจี๊ยบเลย
ไม่
ก็ไม่ผม
เป็นไงคะเดี๋ยวต้องให้พี่โอเล่าให้พี่โอเล่า
ไม่ใช่เป็นเทรนเนอร์ มันเป็นเรื่องของความใกล้ชิดมากกว่าผมเป็นคนดูแลทั่วๆไปภายในฟิตเนส
พี่โอเป็นคนดูแล เป็นคนดูแล
ตรงนั้นนะครับแล้วก็ ทางคุณเจี๊ยบมาก็มาออกกำลังกาย
พี่จะเป็นคนอีโก้สูงใครสอนไม่ได้หรอก
โอ้
<laughs> ล้อเล่น
แล้ว แล้วอย่างนี้
<laughs> มีคนดูค่ะมีเพื่อนคอยดูเป็นเทรนเนอร์ให้เราแต่ว่าพี่โอเนี่ยเป็นคนดูแลในยิมแล้วก็จริงๆแล้วว่าพี่เจอเป็นคนเสียงดังพอเวลาเข้าไปในฟิตเนสเนี่ยเป็นคนที่เสียงดังที่สุดประกอบกับมีผู้หญิงคนเดียวอยู่ในยิมมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเอ๊ะยีนี่อะไรเนี่ยทำไมแบบเหมือนกับคนที่เขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่งานแล้วเราเข้าไปแบบแล้วเราเสียงดังมากอ่ะเขาก็จะแบบว่าคอยแบบ
ค่ะ
ไอ้ยายคนนี้นี่ทำไมแบบเสียงดัง เสร็จเลย
<laughs> แล้วตอนนั้น พี่โอ เข้าได้แบบพอเห็นพี่เจี๊ยบเสียงดังแล้วได้เข้ามาด้วยไหมคะว่าเอ๊ะใครเนี่ยฉันต้องทำความรู้จักอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ก็ธรรมดาครับก็เพียงแค่อะไรแค่มองๆแล้วก็อ๋อเขาเป็นนักกีฬาก็เท่านั้นนะครับแล้วก็เวลาช่วงเวลามันก็ผ่านไป
ความรู้สึกนั้น
มันก็เกิดความใกล้ชิดนะครับอาจจะให้คำแนะนำด้วยอะไรด้วยแล้วก็เผอิญเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในยิม
สวยที่สุดว่างั้น
นะครับ สวยที่สุดเพราะมีอยู่แค่คนเดียว <laughs>
เป็นดาวเขาว่าอย่างนี้จะเป็นดาวนะเลยสวย
ดาว ดาวซินโดรมรวย
อะไร <laughs> แล้วตอนนั้นก็ยังไม่ได้ปิ๊งปังแล้วมันเริ่มปิ๊งกันตอนไหนอะคะพี่โอพี่เจี๊ยบ
ก็เกิดจากที่มันงานเลี้ยงนะครับงานเลี้ยงการแข่งขันกีฬาเสร็จแล้วก็เขาก็ผู้ใหญ่ก็พากันไปเลี้ยงอาหารนักกีฬาแล้วมันก็เกิดความใกล้ชิดกันตรงนั้นมาเกิดการไปรับไปส่งทานข้าวกันแล้วก็ เขาก็แสดงน้ำใจด้วยการป้อนอาหารให้เรากินเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้แล้วมันเกิดความประทับใจ
ไม่ โนก็มันก็เหมือนก็กินมันก็เขาเรียกอะไรมันเป็นการ service
เอ
เอ
อ
อก็มันก็เรื่อง
แต่การ service ของคุณเป็นอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาไงแต่ว่ามันอาจจะเกิดคนอื่นเขาก็รู้สึกประทับใจอย่างเงี้ย
เออ โอ้ยหมามาเพิ่งรู้เนี่ยปิ้ว
อืม ดังนั้นใครห้ามมาป้อนอาหารป้าเด็ดขาดเลยเนี่ย
พี่เจี๊ยบคุมนะเวลาไปทานอาหารมี
เออไม่ได้เลยเนี่ยใครจะมาห้าม
หยุดหยุดเธออย่ามาฉัน
มาป้อนอาหารพี่โอนะโดนแน่เลยอะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะตรงนั้นแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วพี่จะว่ามันเป็นเรื่องของเวลาที่เราเจอกันจริงๆแล้วเราเจอกันมานานมากแล้วนะเพราะว่าพี่โอก็เป็นนักกีฬาของไทยญี่ปุ่นพี่เจก็เป็นนักกีฬาของไทยญี่ปุ่นพี่โอเป็นนักกีฬายกน้ำหนักถูกไหม
ก็ เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วก็พี่จะเป็นนักกีฬายิมนาสติกซึ่งเป็นคนละขั้วกันเลยนะแต่ว่าแต่เจอกันเพราะว่ามันไม่กว้างมากอะค่ะศูนย์ไทยญี่ปุ่นอะ
ค่ะ เออเออไม่น่าเจอกันเนาะ ค่ะ
เวลามา cardio มาวิ่งหรืออะไรมาเดินอย่างเงี้ยมันก็จะได้เห็นกันคือได้เห็นกันมานานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้สนิทสนมและใกล้ชิดกันเหมือนตอนที่มาเล่น weight training ความรักมันก่อตัวขึ้นมาตอนไหนไม่รู้แต่มัน
แล้วแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาเลยใช่ไหมคะความรักเอ้ย
มันจะ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบว่าดอกไม้เบ่งบานเนาะ
รู้สึกตัวอีกทีก็อ้าว10 กว่าปีแล้วดิ
โอ้ย ฉันกับเธออ้าว spark กันแล้ว
ค่ะ
<laughs> แล้วก็แบบว่าดูแลกันยังไงอะคะเพราะว่าเป็นตอนนี้พี่เจี๊ยบก็
แข่งขัน
แข่งขันเรื่องของกล้ามด้วยใช่ไหมคะพี่โอดูแลพี่เจี๊ยบยังไงอะคะ
ใช่
แรกๆเราเข้าใจกันยากนะเพราะว่ากีฬาเพาะกายเนี่ยมันเป็นกีฬาที่จะต้อง ใช้การ อยู่กับมัน24ชั่วโมงอ่ะกับการควบคุมอาหาร
ค่ะ
การฝึกซ้อมอะไรเงี้ยจะต้องอยู่ในโปรแกรม100%นะครับแล้วก็เขาเองก็เป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้การควบคุมอาหารอะไรมากมายไงดังนั้นเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องกินอาหาร6มื้อ7มื้อ อย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาค่อยๆปรับตัวปรับตัวแล้วก็เริ่มเข้าใจ พอหลังจากที่เขาได้มาออกกำลังกายกีฬาชนิดนี้เขาก็เริ่มยิ่งเข้าใจมากขึ้นว่ากีฬาชนิดนี้การที่มันจะสร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยมันจะต้องมีการรับประทานอาหารที่ดีและควบคุมอาหารที่ดีนะครับ
นึกถึงเวลาที่เรากินข้าวปกติผู้หญิงธรรมดาเนี่ยเก่งมากๆก็กิน3มื้อถูกป่ะคะแล้วทีนี้พอพี่เจี๊ยบมาคบกับพี่โอปุ๊บกลายเป็นว่าพี่โอกินวันละ6-7มื้อซึ่ง2ชั่วโมงกินอีกฉันหิว
ค่ะ
อะไรเมื่อกี้เนี่ย
แบบอ่า
รำคาญไงนึกแบบอ๋ออะไรกินอีกแล้วเหรออะไรกินอีกแล้ว
ต้อง แบบนี้ต้องจูนกันยากไหมคะพี่
แรกๆก็รู้สึกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องกินบ่อยๆแต่พอพี่โอฉลาดมากด้วยการเอาพี่เจี๊ยบมาแข่งขันด้วย
ค่ะ
ก็เธอก็ลองมาแข่งขันดูสิว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อมีเป้าหมาย
ทีนี้เราเข้าใจแล้วอ๋อ มันเหนื่อยมากเลยนะกับการที่เราจะทำให้รูปร่างเราเนี่ยมันมีกล้ามผู้หญิงยากมากมันเป็นอะไรที่ยากมันจะต้องควบคุมมีวินัยในการกิน
ค่ะ ค่ะ
นอนการใช้ชีวิตมันจะต้องพี่เจี๊ยบเปลี่ยนหมดเลยเลิกสูบบุหรี่ เลิกนอนดึก ต้องตื่นมากินอาหารเช้า
ค่ะ
กี่โมงกี่โมงถึงจะต้องหยุดกินอะไรอย่างเงี้ยมัน
ต้องเป๊ะใช่ไหมคะตารางต้องเป๊ะเลยใช่ไหมคะ
ในโทรศัพท์พี่เจี๊ยบนะคะเวลาเขาจะมีวิธีการตั้งปลุกเงี้ยพี่เจี๊ยบจะไม่ปลุกทำนู่นทำนี่นะ12
ค่ะ
โมงกิน บ่าย2 โมงสลัด4 โมงเย็นกินเวย์โปรตีนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูแลกันค่อนข้างแบบว่าใกล้ชิดเลย
ครับก็ด้วยช่วงที่เวลาที่ผมแข่งขัน
ค่ะ
หรือว่าเขาไม่ได้แข่งขันเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญเรื่องของอาหารผมมากๆเลยเคยพูดง่ายๆคือก็เป็นเหมือนแบบเป็น
สลับกัน
ฝ่ายโภชนาการของผมอ่ะผมเป็นคนสั่งว่าโอเคจะต้องทำอาหารอันนี้อันนี้อันนี้เขาเป็นคนเตรียมอาหารให้
ค่ะ
นะฮะตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากเพราะว่า
เพราะว่า ใช่
นักกีฬาเพาะกายถ้าเผื่อว่าครอบครัวไม่เข้าใจเนี่ย การควบคุมการรับประทานอาหารเนี่ยมันก็จะยากมากเพราะว่า มันจะต้องเตรียมเองอะครับ แล้วยิ่งถ้าเราลดน้ำหนักเป็น10กิโลอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราจะมาต้องมาเตรียมอาหารเนี่ยเราก็จะมีเวลาน้อยลง
มาก
แต่ถือว่าพี่โอฉลาดมากเนาะจากความไม่เข้าใจกัน ฉันดึงเธอมาประกวดมาเป็นนักกีฬาเพาะกล้ามอะไรอย่างงี้เนาะก็เลย
เออเข้าใจเลยทีนี้รู้เลย
รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงทีนี้มันก็เริ่มจูนเข้าหากันได้ทีละนิดใช่ไหมคะจากกีฬาตรงนี้ถ้าอย่างนี้ช่วงที่ไม่ว่าจะเป็นพี่โอแข่งหรือพี่เจี๊ยบแข่งต่างคุณก็ต้องแบบสลับกันดูแล
ก็
ใช่ไหมคะ
เรื่องอาหารผมเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเขามากขนาดนั้นคือเขาเองก็จะเตรียมอาหารเขาเองแต่ว่าส่วนมากคือจะพยายามเข้าใจเขามากขึ้นแค่นั้นเองครับ
จะเหวี่ยงนะมันจะเหวี่ยงไง
จริงป่ะมันอารมณ์ผู้หญิงด้วยป่ะคะพี่ด้วยป่ะ
มันจะเหวี่ยงไงมันจะมีเมนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 เหวี่ยงเยอะ
แล้วแบบว่าบางทีแบบว่าแบบผู้หญิงอะอยากกินของหวานถูกไหมทุกคนอะผู้หญิงอะแบบ 99.99% จะชอบกินเค้กขนมหวานกาแฟเย็นชาเย็นชานมไข่มุกติงตองปัญญาอ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยนึกถึงพี่เจี๊ยบนะคะพอเวลาที่ไม่แข่งขันนะน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณที่ 67 ถึง
อ่าใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
70 กิโล
นะคะ
แต่เวลาแข่งขันเนี่ยมันจะต้องลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 55 กิโลเป็นอย่างต่ำ
โอ้ย
อย่างน้อย 55 กิโลต้องทำให้ได้
ค่ะ
แล้วนึกถึงสภาพพี่สิโอ้โหพี่จะแบบว่าเหวี่ยงมากอะแล้วพี่โอต้องเข้าใจมากบางทีแบบเดหมาเดินผ่านหน้ายังโมโหอะมันตัดหน้าฉันทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างก็คือก็คนใกล้ตัวต้องเข้าใจเรามากๆ
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือรักสัตว์เพราะเมื่อกี้เดินเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็น สุนัขเป็นแมว เมื่อกี้มีต่อหัวเสืออยู่หลังบ้านด้วยอะ <laughs> อันนี้คือชอบด้วยกันทั้งคู่ป่ะคะเห็นเอามาจากที่ต่างๆเลยอะค่ะพี่โออ่านก็ได้ค่ะ
ก็ส่วนผมเองนะผมเองแรกๆผมการเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนคนต่างจังหวัดเลยนะ
ค่ะ
ความใกล้ชิดมันไม่มีไงแต่ว่าคุณเจี๊ยบอะเป็นคนที่จุดเริ่มต้นทำให้ผมรู้สึกว่าเออความที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็ใกล้ชิดกับสัตว์มากๆเนี่ย
ค่ะ
เราได้ความรู้สึกเรารักเขาแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกให้เขาแล้วเขาก็ถ่ายทอดความรู้สึกความรักให้กับเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออ มันเป็นการเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการรักสัตว์เกิดขึ้นมาสำหรับตัวผมนะ
ค่ะ
ซึ่งเขาเองเป็นคนที่จุดเริ่มต้นนะ
จริงๆแล้ว
ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่
ตัวแรก
ตัวแรกนะ
อ๋อตัวแรก
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
10กว่าปีแล้วค่ะซูชิค่ะ
ซูชิซูชิน่ารัก
ซูชิ
จริงจริงๆแล้วการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเรามันเป็นการพัฒนามันเป็นการพัฒนาจิตใจเราด้วยนะมันพัฒนาให้เราอะมีเขาเรียกอะไรนะมีจิตใจอ่อนโยนรู้จักที่จะเผื่อแผ่
มาก ค่ะ
ให้กับสัตว์ที่ด้อยกว่าเราจริงๆแล้วโอเคเรา
คนรอบข้าง
ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา มีจิตใจเผื่อแผ่ที่จะไปรักคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องยังไงก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่หลังๆเนี่ยมันเยอะมากเลยไงมันแบบว่าน้ำท่วมบ้างอะไรบ้างเก็บหมามาคนนู้นคนนี้เขาเก็บมาให้แล้วมันก็เยอะแยะไปหมดแล้วบางทีขับรถ
ตอนนี้ค่ะ ค่ะ
พี่โอแล้วพี่โอจะเป็นอะไรไม่รู้เจอแมวตลอด3ตัวคุณชายเขาเจอคนเดียวเลย เจอบนโทเว เจอบนทางด่วน
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่เจอก็คือเจอตรงกลางถนนค่ะช่อง5ตรงสนามเป้า
โอ้
แต่ก็ทุกตัวก็น่ารักก็เก็บมาเลี้ยงก็มี พิการบ้างอะไรบ้าง
ก็ดูแล
ก็ดูแลกันไปก็รักษากัน
เป็นจุดเริ่มต้นจากพี่เจี๊ยบก่อนแล้วก็พี่โอก็เลยมาช่วยกันทีนี้ก็มีเยอะ
มาก
เยอะมาก
ก็อย่างเช่นอย่างเรื่องของแมวที่เราเจอบนเลนในของถนนอย่างเงี้ยหรืออยู่บนเกาะกลางเนี่ย ผมเองผมรู้สึกว่าถ้าเผื่อว่าแล้วเขาตัวเล็กอ่ะถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ยหนึ่งชีวิตที่รอคอยความช่วยเหลือเนี่ยถ้าเราไม่เข้าไปช่วยเขาเองก็ต้องถ้าไม่ถูกรถเหยียบตายเขาก็ต้องอดอาหารตายอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนะครับ
ใช่
อันนี้เลยรู้สึกว่าเราเห็นว่าเรายังไงผมจะต้องกลับมาให้ได้ ผมเคยช่วยที่ชื่อแอลนะ แมวลูกแมวแล้วชื่อแอลเจอเส้นนี้ไปทางสุวรรณภูมิเนี่ยบนทางด่วนเลย เลนในสุดอ่าฮะ
จุดสูงสุดของทางด่วนนะ
อ่าฮะอย่างนั้นผมยังแปลกใจว่าเอ๊ะเขาขึ้นไปอยู่ได้ยังไงนั่นเอง
มันอยู่ได้ยังไงมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
แล้วก็ผม
เจอตอนบ่ายสอง
เจอบ่ายสองนะผมวนกลับมาหนึ่งครั้ง
แล้วก็เจอแล้วกลับเจอแล้วจอดรถไม่ได้ต้องไปวนรถใช้เวลาวน1
กลับมา
ชั่วโมง ลงมาจากทางด่วนนะคะลงมาจากทางด่วนพระราม 9แล้วก็วนขึ้นมาใหม่พอขึ้นมาใหม่ปุ๊บก็ยังก็ไปชะลอรถ สารภาพตรงนี้เลยพอชะลอปุ๊บรถชนกัน3 คัน
แล้วเราก็ไม่สามารถมองเห็นก็ได้ไงแล้วก็เราคิดว่ามันคงจะมีคนช่วยกันเพราะว่ารถตรงนั้นตรงที่รถตรงที่เขาชนกันนั่นน่ะเป็นจุดตรงบริเวณที่เราเห็นลูกแมว
ใช่
ตัวนี้
เพราะตอนที่เราชะลอเราไม่เห็นนะพอชะลอแล้วรถมันชนกันเราก็ยังมาหาลูกแมวไม่เจอเราก็เลยแอบซ้ายเพื่อที่จะลงไปเพราะเราคิดอยู่ว่าแม่งเอ้ยเพราะกูชะลอแน่ๆเลยอะรถมันเลยชนกันก็เลยแบบหนีออกไปก่อน
หนีไปก่อนใช่ไหมพี่
แล้วมันติดอยู่ในใจพี่โอ
ครับก็นั่นแหละคืนนั้นแหละ
วันนั้นคืนนั้นเที่ยงคืนกลับไปตามหาแอล
เที่ยงคืน ผมก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปนอนก่อนเลยทีนี้ผมก็ขับรถออกไปกับรปภของเราเนี่ยออกไปที่นั่นเลยแล้วก็อธิษฐานว่าโอเคถ้าเขารอการช่วยเหลือจากเราเนี่ยขอให้เราได้เจอเขานะ แล้วผมก็ชะลอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เลย
รถชนกันอีก3 คันไม่
มันก็มาเด็กแล้วไงแล้วมันก็ไม่มีรถไง
มันดึกแล้วมันไม่ค่อยมีรถ
แต่พอผมเปิดไฟกระพริบไงแล้วผมก็ชะลอเลนในแล้วก็ค่อยไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้เจอเขาอ่ะนอนตัวแห้งติดกับลูกกรงตะแกรงเหล็กที่ระบายน้ำอ่ะ
ตะแกรงระบายน้ำ
โอ้โหแล้วก็พอเจอปุ๊บไปอุ้มเขามาเนี่ยใจผมนี่มันยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกนะแล้วรู้สึกว่าใจมันเต้นแรงมากแล้วก็อะดรีนาลีนหลั่งก็กลัวรถมันจะมาชนท้ายเรานะตอนที่เราจอดรับเขาเนี่ย พอจอดเสร็จแล้วก็เขาอุ้มเขามาปุ๊บแล้วเขาก็ร้องตลอดแต่มันคงจะหิวมันคงจะบ่นคงจะฟ้องอะไรหลายๆอย่างนะแต่เราไม่รู้ภาษาของเขาอะเสร็จแล้ววนกลับลงมาก็จอดรถที่เซเว่นก็รีบซื้อนมมาให้เขากินก่อนเลย
ซื้อนม พอ
กินกินไปมันก็ร้องไปกินไปมันก็ร้องไป
มาถึงบ้านก็ยังแบบว่า ให้เขาเดินแล้วเดินไม่ได้ก็เลยต้องคืนนั้นก็ต้องเอาไปหาหมอสรุปเบ็ดเสร็จก็คืนนั้นก็กว่าจะได้นอนก็ประมาณตี 4
เพราะแอลเนาะ
ใช่
เพราะแอล
ปรากฏว่านางสะโพกหักขาหัก3
จะ
ท่อนสะโพกหัก
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องพาผู้ชมไป
ไปดูแอล
พบแอลแล้วล่ะเรื่องเยอะมากเลย
คืนอีกแล้ว อันนี้มานี่มานี่มานี่
อันนี้กลางสนามอันนี้อะไรนะเกาะกลางช่อง
เกาะกลางช่องห้า
5
สนามเป้า
ตอนนี้อยากจะให้พี่โอพี่เจี๊ยบได้ฝากข้อคิดสำหรับการดูแลซึ่งกันและกันให้กับผู้ชมรายการ Wonderful Life ช่วง Happy Family นิดนึงอะค่ะ
สำหรับของผมเองก็พยายามทำในแต่ละวันให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เรื่องของคำมั่นสัญญาที่เราเคยรักษาไว้ แล้วเคยสัญญาอะไรใครไว้เนี่ย ก็ควรจะทำให้ได้ แล้วก็รักษาไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แต่ว่าในอนาคตมันจะเกิดขึ้นหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ มันก็ขึ้นอยู่เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าในวันนี้ต้องทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับ
สำหรับตัวพี่เจี๊ยบเนี่ยมันเรื่องของชีวิตคู่อะค่ะ พอเราตกลงใจที่อยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย ไม่เห็นบ้าง ไม่ได้ยินบ้าง ไม่พูดบ้างก็ได้ แค่นั้นเอง ไม่ฟังไม่พูดไม่เห็นบางทีเห็นก็แกล้งทำเป็นไม่เห็นก็ได้ อันนี้มันจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตคู่ได้ยืดยาวยืนยง แค่ไม่ความในไม่นำออกความนอกไม่นำเข้าเท่านี้ชีวิตคู่ก็มีความสุขแล้วค่ะ
เป็นคติที่ดีมากๆ เดี๋ยวต้องจำไปใช้ เพราะว่าเรายังไม่มีครอบครัวแอบกระซิบ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปใช้บ้างเห็นแบบว่าคู่พี่โอพี่เจี๊ยบน่ารักมากดังนั้นก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้รายการ Wonderful Life เข้ามาสัมภาษณ์ในบ้านน่ารักมากๆเลย แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าวันนี้ช่วง Happy Family ทำให้แบบว่าทุกคนได้อิ่มเอม แล้วก็มีความสุขขอบคุณพี่โอพี่เจี๊ยบนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ